เอ้ยเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
เอ้าตรงตรงแล้วมึง
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
ตรงฟาร์มไม่ได้เหรอตรง
เออไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูฟาร์มเองรหัสนี้แม่งมีมีแต่ตัวฟาร์มมัน
กูอยาก offlane อ่ะตา
เฮ้ยพวกแกเล่น
แล้วแล้ว
พี่ตังค่ะ
อะไร
แล้วแล้วแล้ว รหัสมึงมีแต่ตัว offlane ไอ้สัส
มึงก็เอาคิวเลนไป roam ได้ไหมครับพี่ตัง
เฮ้ยแบนแบนแกรกแบนแกรกกูกลัวกู
คิวเลนป่ากูเล่นคิวเลนไม่เป็น
ไม่คิวคิวเลนคิวเลนลมคิวเลนลมคิวเลนลม
กลัว
เอาเอามันเป็นฟอร์เรนกูแล้วโอเคมันจะเล่นที่อะไรก็เล่นไปเลย
กูว่าแล้ว
อ๋อมันแบนแก๊กมันไม่เล่นแก๊กนี่หว่าโอเค
เฮ้ยแบนแบนแบนกระปุกเฮ้ยกระกระ
แบนแบนเออ
กระปือเล็กนุ่มไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยพวกแกเล่นอะไรกันนี่
อ่าเรามีแก๊กไหมเนี่ยโอ้ไม่มีแก๊กจบแล้วก็โดนแบนไปแล้วไอ้เหี้ย
เราเริ่ม เราเริ่ม เกมโดนแบนแล้ว
กูเล่นสูก็ได้เหี้ย
เล่นตัวอะไรดีวะเล่นตัวอะไร
ไอ้กูเล่นอะไร
ให้กูเล่นทายาเปล่าน้อง
เอลสูจริงเหรอ
เยสเอลสูโนหนึ่งว่ะ ลัดหัวผม
เอาไหมอ่ะ
ๆกดมาดิ
เก่งจะไหนเทียวอะ
เก่งมากเล่นชนะตลอดอะเล่นแรงอะ
ก็มึงกดของกูมาอีกรอบนึงดิไอไออูดไออูด
เอส เฮ้ย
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 เออ
โอ้ซาตา
ทำไมพวกกูต้องตะลึงอะไรพอ
อูด เพื่อนอูดเพื่อนอูดปริศนา
กูอยากเล่นทายาเตะนะแต่กูเล่นทายาเตะไม่เป็น
สรุปเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
เราเล่น carry
ตรงเล่นอะไร
เล่นเกม เล่นเกม
ตรงมึงจะได้ตำแหน่งอะไรตรงมึงป่าใช่ไหมตรง
โอเค
ไม่เต้นป่า
มึงจะป่าหรืออะไร
เต้นป่า
โอเคกูป่ากูป่า
ไม่ไม่ไม่กูป่า
เอาดีๆดิ
กวนตีนนี่เหี้ยนี่
ป่า เราไม่เชื่อใจในตัวเซินไหม
เอาไอ้เหี้ยนี่
เราไม่เชื่อใจในตัวเซินไหมเซินเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเราจะเล่นป่าเอง
เฮ้ย กิลเดอร์ซนซนกิลเดอร์ไปแล้ว
กูตกใจนึกว่าสัตว์
เออกิลเดอร์ขังขังให้เอลสูแล้วก็ลากหัวผม
ขมมาก
โอ้ยเหี้ยสิวขึ้น
โอ้ย เป็นเป็น
ขี้โม้วันก่อนถามกูอยู่เลยว่าวิธีเล่นกิลดอให้โหดเหมือนพี่ตรง
<laughs> เป็นอะไรเฮ้ยเป็นไรใจเย็นดิ เป็นอะไรกัน
ก็ตีกู
จะตายอะไรเหี้ย
เออมึงจะทำให้กูตายเลย
ตรงเลิกก่อนตรงเลิกก่อน
ฟินิกอ้อยอ้อยเหรออ้อยเฮ้ยตรงทีทีอ้อย
ไม่ไม่อ้อยอ้อยพวกกูต้องยื้อท้ายเกมอ้อยอ้อยยื้อได้ท้ายเกมไว้สลิงมัน
ไอ้อ้อยอ่ะ
cooldown นานขึ้นท้ายเกม
ตึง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 
อ้อยแรงนุ้ย อ้อยเกาหลังที่กูแม่งกูตายเลยนะ
ไม่ท้ายเกม ไม่มึงท้ายเกมท้ายเกมมันสลิงมัน cooldown นานขึ้น โคตรนานเลย
ได้ยินไหมเซินไอเด็กเหี้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าด่าเขา กูกูเป็นคนดีแล้วกูเป็นคนดีอะไรเหี้ย
อ๋อจะด่า ไอเซินไอเด็กเหี้ย
ไม่นะ
ถ้ากูเคลียร์ดี
กูกูกูนิสัยดีเหี้ย
เรามีมันต้องเอา
อ่าแล้ว
อาเรนมึงต้องเอามันติดก่อนเลยใช่ไหมมาถึงอะ
แล้วแต่
ถ้าเกิดว่าด่านี่คือกูโดนแบนเลยใช่ไหม
มึงไม่ใช่แค่โดนแบนอ่ะมึงโดนประจานด้วยสัสไอ้เหี้ยที่ใช้โปรไอ้เหี้ย
<laughs>
ไปโผล่หน้าเพจระวังไปโผล่หน้าเพจนะครับเหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนๆครับ มาแล้วบอกด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว ไปไปบน
มาแล้วมา
มาแล้ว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 
ไปบน อ๋อเอาเน็ตอ่ะ
โอเคได้เวลาออกเกม
ไปไปไป มาแล้ว
ออกเกมไหน
ออกเกมเกนชินอาริมแพลก
โอเคเฮ้ย
มาเลย
โจไอ ไอ ซาต้ามันอัตนิยมแล้วอ่ะมันกำลังเข้าอัตนิยม
เอากูเอาเอากูไม่ได้เอาพันนินมา
อ๋อ
เอา
อ๋ออ๋อเอาเอาเพื่อนเพื่อนเจือน
สวย
หาย
เพื่อนซาต้า
ไปไปเซินไปไปเลยเซิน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 แกไปฟาร์มไปฟาร์ม
ฮะ
ฟาร์มหน้ามึงอะ
ไม่ไม่เราเราสี่
เซินไปฟาร์ม
มึงอะ
เราสี่ในป่า
ล็อก
คนฟาร์ม
เราสี่ในป่า
ซี่
มึงอะคนฟาร์ม
ไม่ไม่
เซินไป
โอ้มัน
กู
ฟาร์ม
ฟ้าปีกแล้วมึงมาเล่น
ฟาร์มช้ามึงอะเอาคิวเดอร์มึงเอาคิวเดอร์ฟาร์มแล้วมันเป็นยังไงไอ้สัส
มันฟาร์มเซิน
ฟาร์มช้า
ตัวมึงฟาร์มเร็ว
ฟาร์มฟาร์มช้า
เออ
เร็วนั่นเลยอะ
ไอ้พวกกูไปเวทก็ได้ตรงตรงตรงพวกกูไปเวทเลยไปพวกกูไปเวทแม่งเลยไป
เออ เออ
โอเคไปเอาไปแล้ว
เออ
ไม่เอาไปแล้ว
เซิน เซินตัว ตัวมึงฟาร์มช้า
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้ตัวมึงตัวมึงฟาร์ม
เว็บ
เออ
เร็วเซิน
เออ เออ
เฮ้ยปวดปามาเลย
เออ
บอสใจเย็น มึงใจเย็น
กูจะตายด้วยดิเหี้ย
โง่
ไอ้เหี้ยแล้วพวกกูไม่มีใครป่าแล้วใครจะป่าล่ะ
นี่โดนยิงไปมึง
เออกูเองก็ได้กูจะเป็นฮีโร่ที่พวกมึงคอยด่าว่าไอ้โง่แล้วกัน
เออ
โอ
<laughs>
ขอโทษ
เคดีมาก
อย่าดิไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไปด่าพปลดิมึงไปมึงไปด่ามันไม่มีปัญญาเรียนดิเร็วๆ
โอ้ย เฮ้ยสัน
ขอโทษ
โอ้
อู้อู้อู้บอสอย่ายืนซูมอย่างนั้นอย่ายืน
มาแล้วมาแล้ว
กูกลัวไอ้เหี้ย
ซูมอย่างนั้น
บอส
เอ้ยมันจะตายมันจะตายไอ้เหี้ยไม่
ซูมแกต้องนั่งซูมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอสบอสยิงมันยิงมันยิงไป
กูมองไม่เห็น
เขาเรียกว่า
เฮ้ย
เขาเออเขาเขาเรียกว่าอ่อนให้เว้ยเพราะว่าแรงเขาน้อยแล้วสงสารแล้ว
อือ บอสเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ skill สองไปนะแล้วแกก็ skill skill สองตามไปนะ
เข้าใจไหมเสร็จเขาเรียกว่าอ่อน
เนี่ยแบบ
ได้ได้
ให้เพราะว่า
เล็งแบบนี้เลยไงเล็งแบบ stun แล้วก็ยิงไปเลยไงเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่ นี่แบบอ่อนให้ศัตรูแล้ว
เอา
นะไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้อ่อนให้ศัตรูแล้วไม่เอาฟาร์มมา
what the fuck
เออ เฮียเซินกูกลัวกูกลัว
เราแบบไม่อยาก
กูหวาดกลัว เออ
ถอยกลับไปกลับบ้านกลับบ้าน
วัดลูกแหว
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกันเลย
ไม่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 กู
ฟินิกมาเติม
แกกลับก่อนแกกลับก่อน
เออช่างแม่งไม่กลับไม่กลับได้เฮีย
ฟินิกฟินิกอยู่ล่าง
เอ้า
เฮ้ย
ไอ
นี่แน่
เฮ้ยมันมาเข้ามาทำไมวะ
ไอเซิร์นไม่ได้เล่นอันเลนหรอ
เล่นเล่น
บอสโดนหักไปแดก
ว้า
กูก็คิดว่าไอเซิร์นเล่นอันเลนตลอดแล้วกูก็บอกให้ไปฟาร์มไอ้เหี้ย
อ๋อมึงไล่กูไปฟาร์มใช่ไหมที่ผ่านมา
เออ
ใช่
ไอ้เหี้ย
เฮียล็อกซี่โคตรเฮียเลยลากบอสไปแดก
คือโดนเราไปด้วย
กูขอได้ไหมตัวตัวกูขอกูขอกูอยากสิงกูอยากสิง
ไอ้เหี้ย
กูอยากตายกูต้องกูอยากตายกูอยากซี่
กูหายตัว
โอเคมึงสี่ละไปละ
ไอ้ตัวต้องเมาเมาดาร์กเร็ว
แป๊บ ไม่มีพาณิชย์อันตรายเคลียร์กลาง
เอาท้าไปดิเอาท้าเอาท้าไปเอาท้าไป
เคลียร์กลางก่อนมันไม่มีพาณิชย์อันตรายให้มันมากัดกลาง
มันเอามันเวทมันเวทป่าพวกกูแม่ง
ฟินิกมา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 
มันเวทป่าพวกกูเขาสบายเลยสัส
โอ้ยเหี้ยอะไรพวกกูก็ไว้มูดิชิตบู
แม่งล็อก ล็อกซี่
พวกกู
no
เวทป่าระวังนะบอสบอส
เลยดู
โอ้ยเกือบโดน
อย่าอย่า
อยากดีกู
ลาก
ระวังระวัง
ตรงเพลงไม่ได้
เอาแล้ว
เออ
กงได้แมวเหมียวเงี้ยวมาเลยอะ
โอ้
อะ
เหี้ยว่าไอ้สัส
นี่แหละเหตุผลที่กูบอกว่าเราไม่ควรเอาอุปกรณ์ไอ้เหี้ย มันเข้ามาฟันทีเดียวอ่ะ
แต่มันไม่แต่มันก็เป็นคนเปิดเลยนะ เข้าไปเปิดเลยนะเมื่อกี้
มันมันเข้ามาฟันทีเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ยอุ้ยสตาร์บินโนหนึ่งไอ้เหี้ย
ตายหายแล้ว ว่าขอโทษนะบอส
ไอ้เหี้ย
บอสขอโทษด้วยมันเป็นแรงตาแรกที่ดีมากเลยบอส
ทำไม
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้
เขาเรียกว่าอ่อนให้
ไม่ตกไอ้สัส
ยังไม่จบอ่อนให้อ่อนให้เฉยแมวฟาร์มมา
เออยังไม่จบไอ้เหี้ย
โห
เออพวกกูก็แค่ไว้บุญชีดมูให้เซิร์นนั้นงัดหัวคมคม
ป
ยิงมัน
ี
ถอย
คม
มึงก็มี
ถอยก่อนถอยก่อน
มาก
มึงก็มีเอลสู
ล็อกซี่อยู่ล็อกซี่อยู่ล็อกซี่
เฮ้ย ฮ่าฮ่าโง่ไอ้เหี้ย
ถอยก่อน ไม่ไหวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไว้บุญชี
โอ้สุดยอดสุดยอด
มากับเราเด็ด
สวยไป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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ฆ่ามัน
เออไม่เอาว่าไอ้เหี้ยไหนบอกเข้าตัดเจ็ดเป็ด
เย็ดเป็ดเลย
ไอ้สัตว์กู skill หนึ่งไม่ได้แบบ วิ่งไปแบบหน้าๆเร็วขนาดนั้น
กูไม่เห็นกูอันนี้ขนาดไม่เอาป่าไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่อนให้ไม่เอาพัน
กูวางโบทแป๊บนึง
ถ้าเกิดกูพิมพ์ไปว่าอ่อนให้ไม่เอาพันอิดมานี่เชื่อเลยก็
มึงจะมึงจะโดนลุมด่าไว้เหี้ย
กู กูโดนหาว่าแอคแน่เลยเหี้ยเชื่อกูดิ
เอ้ยลงแล้วถ้ามึงแล้วถ้ามึงกำลังจะแพ้มันจะพิมพ์มาด่าเราเว้ย
กูจะโดนหาว่าแอคเลยเหี้ย
เพื่อย้ำซ้ำเติมเว้ย
เออตรงแดงมึงอะตรง ตรงแดงมึงอะ
มันเอาไปแล้วแหละเหี้ยเออ
มาไม่เอา
บอสกูไม่ได้อยู่ด้วยนะกูไม่ได้อยู่ด้วยนะ
มันยังไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูโอเคกูโอเค
save save เลย
กูโอเค
เอลสูมึงเอลสูบอสไว้ตาเหล่เว้ย
กูโอเคกูโอเคกูไม่โอเคกูไม่โอเค
เอ็กซ์คิวมาตรง
โอ้ยเหี้ย
กว้า
ตรงไม่เอาเอ็กซ์คิวมา
หัวร้อนเนี่ยกูเอามากูชอบมันเท่ดิ แถมเพิ่ม damage ด้วย
เฮ
แถ้มฮิวเลือด
ย
ไม่ต้องไปบนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเคลียร์กลาง
แถมฮิวเลือดด้วย
มันฮิวด้วยเหรอไอ้นี่เราไม่รู้นะว่าหัวร้อนทำอะไรได้เราเรา
เยสซาต้าซาต้า
รู้แค่เพิ่ม damage
เยดูเยดูซาต้า
โอ้ สุดยอด
ไอ้เหี้ยซาต้าไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเยดูดู
โอ้ยมันฟันกูแล้วกูตายกูตายกูเอือ
ไม่นะโตโดนชาดาไปแล้ว
โอ้ซาต้ามึงดูดูซาต้าดิ
โอ้
ซาต้ากูเก่งเก่งจังวะ
ดูดูดู อะเล่นอะเล่นนั่นนึง
ไอ้
อาริน
เมื่อกี้เกาะตามไปก็ได้จริงๆตาม
เหี้ยละ กูกูไม่อยากกูไม่อยากเล่นกูอยากกูไม่อยากเป็นไททันเป็นเว้ย กูไม่อยากเป็นนักล่า
ไอ้เหี้ยมีคนจะไปป่าไทยทอยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งโดนลากไปแดกแล้วไอ้เหี้ยเซิร์น
โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ยตาเหล่เหี้ยกูตาเหล่สัตว์
ก่อนด้วยเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงแม่งเหี้ยเหยียดแม่ มากไหมวะ ไอ้เหี้ย
ช็อกตายไปเลยสัตว์
อุ้ยเหี้ยตาย
ไอ้ล่างล่างขอโทษขอโทษกูทิ้งล่างมาขอโทษขอโทษกูลืมไปแล้วว่ากูกูอยู่เลนล่างกูลืมไปแล้ว
ยับยูยี
เลนลากแตกเลยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยทำไมมัน
ยับยูยีเหี้ย
เฮ้ยยังยังไม่จบยังไม่จบเนี่ยเนี่ยมีโอกาสชนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ชุลมุนวุ่นวายวะ
เฮ้ยมึงอย่าเถียงกูดิยังต่ำสุดกูให้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหนเหี้ย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นั่นอยากต่ำสุดได้เหี้ย ไว้มึงไม่คิดบู
โอ้กูลุกออฟไม่ทัน
เข้ามาดิมึงเข้ามาดิกูพร้อมกดกระโดดแล้ว
ไม่น่าไอ้เหี้ย
อ้อยอยู่ในป่าแล้ววะอ้อยอยู่ใน
ไม่น่าไอ้เหี้ยไม่น่าป้อม ป้อม ไม่รู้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 
ระเบิดไปเลย ไอ้เหี้ยบอมระเบิด
ไม่ไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้แล้ว
ได้เวลาเกาหลัง
กูโดนเผาตาย
ก็หลังให้แม่งดิเออนั่นแหละ
เอ้าไอ้เหี้ยซาต้าขี้เสือกจัง
กูโดนเผาตายเว้ยขอโทษ
มึงอะไอ้เหี้ยแม่งไม่สร้าง damage ไปพอยังไกลๆ
บอสบอสบอส
ดูดิไอ้เหี้ยซาต้าไม่สร้าง damage เลยไอ้เหี้ยแม่ง
บอสบอสเราจะพูดอะไรกับแกเว้ย
บอสบอสยิงกลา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 ง
กลางเอาเอาแม่งนี่
บอสบอสไม่บอสเราจะพูดอะไรกับแกเว้ย
อะไร
จงอย่าเป็นเหมือนไอเซิร์นเว้ยอย่าทำเหมือนไอเซิร์น
เกเก
ไอเซิร์นเป็นไอเซิร์นเป็นอสูรตาบอดเว้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> โอ้ยแย่แล้วเซิน
บอสบอสอย่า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 ยืดงั้น
กูกูกู
อย่ายืดอย่างนั้น
ก่อนสู้
กูช่วยกูช่วยเฮีย
ก่อนสู้ก่อนสู้ไอเซิร์นมันจะเป็น mermaid เว้ย
กูช่วยกูช่วยเฮียมองไม่เห็นไอ้สัตว์กู มองไม่เห็น
อ่าอ่ะบอสบอส
ผมคมดีผมคมดี
นี
เอ่อโดนแต่ไม่ตาย
มึงมึงเก็บต่อด
ผมผม บอสผมีผมบอสบอสบอสผมผม
เฮ้ย
ยิงไม่ดิไอ้
ผมผม
ยิงมาเลยยิงมาเลยเออยิง
เฮีย เอ้ยเฮียเอ้ย
บูดิชิตปูฟังกูเราไม่ได้เลยดู
ไอ้เย็ดแม่
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิเฮียยิงมาดิ
ใส่เพลงด้วยใส่เพลงด้วย
ต้องเราได้ ต้องเราได้ artifact
เออ
ว้า
ต้องต้อง
โอ้ยโอ้โอ้ช่วยเอ้ยเอ้ย
ถอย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  ถอยต้องเราได้
อะไรบูชิ
artifact เราได้
เฮ้ย
artifact โคตรแจ่ม
โอ้
เฮ้ยบอส
ฆ่ามันดิ
กูยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
บอสมาบอสมาบอสมา
ไอ้เหี้ยไม่ได้ด
กูได้กูอยากได้ artifact กูอยากลง
ู
artifact น้ำมากเลยแต่กูยังไม่มีของอัพชาร์จ
ไม่กูได้ artifact น้ำโคตรแจ่มเลย
กูยังไม่ได้เลย
ความแรง ความแรงเครียดอัตราคีโอ้โหอยู่ด้วยกันสามแปด
ไอ้เหี้ย
เพิ่ม damage โอ้ลอยลอย
เหี้ยแล้ว กูบาดกูบาดทุกคนกูบาด
มึงก็ขวดกูได้ไรไอ้เหี้ยกูกูไม่เคยได้อะไรแบบนั้น
อ้าว อ้าว
ยิงแม่ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
สีทอง สีทองกูออกกูไม่เคยได้อะไรแบบนั้นเลย
ตรงตรงพันเล่นมันมีวิธีการยกเลิก skill หนึ่งไหม
ก็ skill สอง
อ่า skill สอง
โอ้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 
อุ้ยเต็มเลย
โอ้ ว้า
อู้ไม่รอด
ไม่ใส่ตัวอะไร
แตก กดล็อกละ
กูต้องรอดเว้ยกูต้องรอดเว้ย
ไว้บูดิชิตปูฟังกูเล่าเป็นเลยดูไปดีไม่เจ็บ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดเออไม่ไม่ไม่สุดยอดละ
ไปแล้ว กูหายตัวหายตัวไปแล้วไม่มีใคร
<laughs> ซาซากิโย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละได้เวลาตีไอ้เหี้ยฟาทุยกูใช้กูใช้ชายตีฟาทุยอะโคตรเหี้ย
ไม่นะกูตายสี่แล้วทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูชิดใช้กูชิดใช้ชายตีฟาทุยเลย
ไม่ต่างกัน What the fuck
ไม่ไอ้เซนไอ้เซนยังขยับแกอีกอะ
เฮ้ยอย่า
เอาไอ้เหี้ยนี่
กูให้กำลังใจบอสมึงอย่ามึงอย่ามามึงอย่ามาขัดการให้กำลังใจกูดิ
เออเซิน เขาเรียกว่าให้กำลังใจแต่ต้นลม
เฮ้อ
เอ้ย
เฮ้อ
ฟาคิว
เอาเอาซาซาเกโยนี่มึงโดนมึงโดน
ซาซากิโย
มึงโดนไม้ไทสันต่อยตายแน่ไอ้เหี้ย
ไม้ไทสัน
ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์เว้ยหมอปลาเว้ย
หมอบ้า ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ยเอาดัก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 
P'Boss ตีบอกสิบมานะฮะ
ดักดัก
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมเฮ้ยต้นพอแล้วพอแล้วพอแล้วขอร้อง
กูเห็นอนาคตไป
กูจะตาย
ยิงไปยิงยิงบอสมายิงมาช่วยยิงไง
ยิงแม่ง
บอส
เหี้ย
เออ
ไอ้เชี่ยยิงนัด
เฮียดีนัดสุดท้าย
นัดไอ้เหี้ยฟาร์ม
โอ้โอ้สาสาเกยโย
กูไปเกาะกูไปเกาะไอ้นี่เฉยเลย กูไปเกาะซาต้าเฉยเลย
ไม่นะมันหนี
เนี่ย
เพื่อนๆกูจะโดนมันลากมาแล้ว
ไปแล้ว เอ้ยเซอร์เราเราปล่อยเลยนะเราปล่อยเลยนะ
เพื่อนๆครับ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
บาย
เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับบนแตกเพื่อนๆครับบนแตกไอเด็กเหี้ยกลับมาก่อน
บายบายครับ
เฮ้ยไม่ไม่
ไปไกลๆก็ต่าง
น่ะ
กูกูฮีโร่กูฮีโร่กู
มีคนแล้วมีคนไปแล้วมีคนไปแล้ว
ถ้าไปไกลๆ
ฮีโร่
กูดัน
ก็ต่างเกตถ้าเริ่มสองเลย
กูด้านล่าง
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่เออ
ไปถอยถอยถอยกลับ
ตีเลยตีเลยจบเลย
กลับ กลับกลับทางทางไอ้บอสบอส
จบเลยจบเลยจบเลย
ได้ได้ได้เฮียได้เออ
มันปิดพวกกูแล้วบอสมึงตายนะเว้ยบอสมานี่มานี่กูมานี่
โอ้
บอสดีกับกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมีคนร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนร้องไห้ด้วยน้ำว่าวแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้ววะ
เอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้า
โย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  โอ้ยยกยกเออเจอเจอ
จบจบ ไอ้สัตว์จบไอ้เหี้ยจบ
ไอ้เหี้ย
อ่า
จบไอ้เหี้ยจบ
ไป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 
จบมันจบมันจบมัน
จบจบจบบอลเท้านี่กับคีตกคง
เจอเจอ
ไอ้เหี้ยหมอบามา
ไอ้คนนี้
หมอปลา
หมอปลาเกิดหมอปลาเกิด
เจอเจอ
หมอปลาเกิดไอ้เหี้ย
นี่
โอ้ย
นี่ตามมาตีเป็นไอ้คีตกคง
ไปแล้วจบ จบมัน
เชี่ยแล้ววะ
จบ จบ
หมอปลาเกิดเอาแม่งดิเอาไอ้ตีป้อมตีป้อม
จบเฮียจบ
ไอ้ตัดไอ้ตัด
จบมัน
ไอ้ตัดไอ้ตัด
ตี ตี
ไอ้ตัด
ตี
ในที่สุด
ไอ้เหี้ย
เออเห็นไหมกูบอกแล้วโอกาสโอกาสมันไม่ต่ำขนาดนั้นเลยพวกมึงแค่จินตนาการ
เออเห็นไหมแพ้ดิ
เอ
เห็นไหมบอสบอกแล้วเว้ยบอสไม่แพ้
เออเพราะอะไร